มันพลิกเป็นสุภาพทางนั้นนะไปเดินไปทำกรรมฐานอยู่ในป่าในเขาไปเห็นผู้หญิงอยู่ในป่าในเขามันก็ไปรักผู้หญิงอยู่ในป่าในเขาว่าสวยว่างามผู้หญิงในป่ากับผู้หญิงในบ้านมันก็อันเดียวกันหนังห่อกระดูกเหมือนกันมันสวยงามมาที่ไหนนี่เอาทำฟัดกับตรงนั้นแล้วก็ไปอยู่ในป่ามันก็ไปหลงผู้หญิงในป่าอยู่ในบ้านก็หลงในบ้านมันบ้าหลง บ้าติดทั้งสองพิจารณาอันนี้ฟาดขาดสะบั้นไปเลยอยู่ไหนสบายหมด นี่ละเรื่องการบำเพ็ญธรรมให้เห็นประจักษ์ผลของธรรมพระพุทธเจ้าที่ทรงสอนแล้วสอนเพื่อมรรคเพื่อผล ไม่ได้สอนเพื่อ ให้งมงายไม่ได้สอนแบบตุ๊กตาสอนเด็ก เเป็นตุ๊กตาเครื่องเล่นของเด็กนะสอนจริงๆนี่การดำเนิน ทางด้านจิตใจจะให้เป็นมรรคเป็นผลจากการภาวนาจริงๆสมนามพระธรรมพระเจ้าว่าตรัสไว้ชอบแล้วนี่ชอบอย่างนี้ใครพิจารณาอย่างไรต้องเห็นผลประจักษ์ไปอย่างนี้นี่เรื่องของจิต ที่มีความชำนิชำนาญชำนาญไปอย่างนี้ จากนั้นก็หมดเรื่องร่างกายทั้งเขาทั้งเราหมดภายในความรู้สึกคือใจจะไม่มีอะไรจะมีแต่นามธรรมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เกิดกับกับกายกับใจมันมันแทรกกันอยู่ในเวลานั้นร่างกายปล่อยไปแล้วรูปปล่อยไปแล้วเวทนาที่อยู่กับกายมันก็ค่อยเริ่มรู้เรื่องกันไปสัญญาสังขารวิญญาณที่นี้รวมเข้าไปอยู่กับจิต เป็นอาการของจิตทั้งนั้นท่านจะเรียกว่าขันธ์แปลว่ากองแปลว่าหมวด มันออกจากใจดวงเดียวเนี่ยใจดวงนี้บรรจุอวิชชาไว้นั้นไม่มีใครทราบนะนี่แหละตัวรังใหญ่แห่งภพชาติอยู่ที่อวิชชาวิญญาถ้าเราไม่เปิดอันนี้เข้าไปเราจะไม่เห็นตัวใหญ่ของมันนี่แหละการพิจารณากรรมฐานจึงเปิดออกไปเรื่องอย่างนี้แหละ ตั้งแต่รูปกายนี้ปิดมิดชิดเลย ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นให้เห็นแต่กงจักรเป็นดอกบัวกงจักรเป็นดอกบัวพอเปิดออกให้เห็นกงจักรเป็นยังจักรดอกบัวเป็นดอกบัวแล้วก็เข้าสู่ความละเอียดนามธรรม เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพิจารณาสิ่งนี้มีเกิดมีดับด้วยสติปัญญาที่ทันสมัยตลอดเวลาเกิดภาพดับความเกิดภาพดับเพราะไม่ยึดไม่ถือแล้วตามต้นเข้าไปว่ามันเกิดมาจากไหนทั้งดีทั้งชั่วแล้วปรุงขึ้นแล้วดับไปปรุงขึ้นแล้วดับไปปรุงจากจิตดับลงไปที่จิตพิจารณาตามต้นเข้าไป แล้วสุดท้ายมันก็ไปหาจิตนี่จิตที่ว่า คือจิตขั้นในขั้นนี้นะจะเป็นจิตที่สว่างไสวจิตประหนึ่งว่าเป็นจิตที่เลิศเลอ สำหรับผู้ที่ยัง ยังไม่เข้าใจ จะเห็นจิตขั้นนี้ว่าเป็นจิตที่แปลกประหลาดอัศจรรย์อยู่อย่างมากเดียวนี่แหละคือจิตอวิชชาลวงสัตว์ถึงทำขั้นนี้แล้วจะรู้ทันที พอถึงนี่แล้วจิตจะเพลินอยู่ในความสว่างไสวอัศจรรย์แล้วพิจารณาความเกิดความดับของจิต ได้แก่สังขารวิญญาณรับทราบอะไรดับไปดับไปเกิดที่จิตดับที่จิตแล้วอะไรมาสัมผัสจิตรับรู้รู้ดับที่จิตพิจารณาตามต้นเข้าไป จนกระทั่งถึงใจ นั่นแหละใจแท้นั่น คำว่าใจนั้นนั่นแหละคือรังแห่งวิชาอยู่ที่นั่นมันครอบไว้หมดมันส่งรัศมีออกมาเป็นความสว่างกระจ่างแจ้ง มองไปที่ไหนที่ไหนนี่สว่างกระจ่างแจ้งอัศจรรย์ไปหมดนี่แหละอวิชชาภาพอวิชชาลองสัตว์โลก เรายัง ถ้าเราไม่เคยรู้ก็เห็นก็ว่าเราได้พบของอัศจรรย์แล้วแต่เวลาผ่านนี้ไปแล้วพอเข้าถึงจิตจริงๆแล้วบทที่มันจะขาดสะบั้นออกจากกันจริงๆระหว่างวิมุตติกับสมมุตินี่คือว่าจะต้องได้เข้าถึงจิตจิตนี่เป็นตัวภัยจิตนี่เป็นตัวโทษจิตนี่เป็นมหาภัยจิตสติสติปัญญาจ่อเข้าตรงมหาภัยนั้นขาดสะบั้นออกจากตรงนั้นเมื่อจิตควรแก่การทำลายแล้วจะเป็นอย่างนี้ พอถึงขั้นนี้แล้วจิตที่อัศจรรย์นี้แตกกระจายไปกลายเป็นกองขี้ควายขึ้นมากองหนึ่งเท่านั้นในความรู้สึกของเราขั้นขั้นแรกขั้นเวลาขั้นหลุดพ้นไปจากนี้แล้วเป็นความสว่างขึ้นมาเรียกว่าความสว่างนั้นเป็นความสว่างของวิมุตติหลุดพ้นเป็นความสว่างพูดง่ายว่าของพระนิพพาน มาดูกองขี้ควายซึ่งเป็นความสว่างของอวิชชาปัจจยาสังขารามันจึงได้เห็นโทษกันอย่างชัดเจน แต่เวลานั้นอวิชชานี้เรายังไม่เห็นมันก็อัศจรรย์หลอกเราอยู่ได้นี่แหละกษัตริย์วัฏจักรคืออวิชชาปัจจยาหลอกลวงสัตว์โลกอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีเห็นอะไรดีมาเรื่อยดีมาเรื่อยไปเรื่อยจนกระทั่งเขามาถึงจิตอวิชชาแท้นี่แหละมันหลอกได้อย่างแยบยลมากนะผู้ปฏิบัติหลง ถ้าไม่มีผู้แนะผู้บอกไว้ก่อนแล้วต้องไปติดอันนี้ซะก่อน รูปๆคำๆเทินอยู่กับความสุขความสบายของตัวเอง แล้วความสว่างกระจ่างแจ้งภายในจิต ที่มีอวิชชาครองตัวนี้ไปไม่รู้เนื้อรู้ตัวถ้ามีผู้แนะนำสอนแล้วมันก็รู้ว่าอ๋อไปถึงจุดนี้แล้วนี่แหละเนี่ยมันก็จับจุดนี้แล้วว่าเป็นมหาโจร ซัดเข้าไปมหาโจรแล้วพังทลายนี่กลายเป็นกองขี้ควายขึ้นมาต่อหน้าต่อตาของวิมุตติหลุดพ้น พอถึงขั้นวิมุตติหลุดพ้นความสว่างของวิมุตติหลุดพ้นเป็นยังไงกับความสว่างของวิชาซึ่งเป็นกองขี้ควายมันเทียบกันได้ยังไง นี่ละนักปฏิบัติพิจารณาให้เห็นอย่างนี้ที่ผู้ปฏิบัติการปฏิบัตินี้เราไม่ได้มาพูดแบบรูปๆคำๆนะเราพูดมาจากความอภิบัติปฏิบัติของเราทางเหตุเอาอย่างเต็มเหนี่ยว เอาสละเป็นสละตายเขาว่าการพิจารณาเรื่องของนี้นี่พูดเพียงย่นย่อให้พระลูกพระหลานทั้งหลายฟังแต่เวลามันฟัดกันอยู่บนเวทีนั้นเป็นเวลากี่ปีไม่ตั้งแต่เรื่องนี้ย้ำแล้วย้ำเล่าเหมือนเขาคลาดเขาไถนานั่นแหละคลาดไปคลาดมาไถไปมาโจนขี้มูลคลาดมูลไถแตกกระจายกระจายละเอียดอ่อนแล้วควรแก่การปักดำเป็นขั้นขั้นขึ้นไปมันก็รู้เองภายในจิตใจถึงเมื่อเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรื่องการพิจารณานั้นพิจารณานี้มันก็หมดเพราะพิจารณาเพื่อรู้เพื่อเห็นเมื่อรู้เห็นเต็มหัวใจละไปหมดแล้วพิจารณาหาอะไรมันก็รู้เองนี่แหละธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมะที่ส่งต่อมรรคที่ที่ส่งไว้ซึ่งมรรคผลนิพพานเป็นอากาลิโกตลอดมาขอให้มีผู้ปฏิบัติตามเถิดถ้าไม่มีผู้ปฏิบัติ แบบตั้งแต่คัมภีร์โบราณไม่ว่าท่านว่าเรามันแบกด้วยกันนั่นแหละเรียนอะไรก็เรียนตั้งแต่บาปบุญนรกสวรรค์จนกระทั่งถึงพรหมโลกนิพพานมันก็แบกความสงสัยไปถึงนิพพานถึงนิพพานเรียนถึงนิพพานแล้วมันเอ๊ะนิพพานมีหรือไม่มีนะ ถ้ายังถ้ายังดีอยู่ก็นิพพานมีหรือไม่มีนะถ้าเลวกว่านั้นก็นิพพานไม่มีบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีลบไปหมดนี่คือคือกิเลสตัณหามันเหยียบย่ำทำลายสัตว์โลกแต่เพราะอย่างยิ่งผู้ปฏิบัติเราอย่าให้มันเหยียบย่ำทำลายได้ฟาดมันแตกกระจัดกระจายไป ครองนิพพานขึ้นภายในจิต นี่แหละการปฏิบัติธรรมให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้อย่าไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับสิ่งภายนอกมันมีแต่ความมืดกองพูดมีแต่ฟืนแต่ไฟให้หมุนใจเข้าสู่สติปัญญากับการภาวนาของเราเริ่มจากคำบริกรรมขึ้นไปการพิจารณาทางด้านปัญญาขอให้พิจารณาเป็นวรรคเป็นตอนดังที่กล่าวแล้วนี้ถึงเวลาพักสมาธิให้พัก จิตถึงขั้นที่มันเป็นอัตโนมัติแล้วมันเป็นจริงๆนะ ขั้นอัตโนมัติของสติปัญญาอย่างที่ท่านแสดงไว้ใน ปริยัติมันก็เห็นแต่มันไม่เมื่อมันไม่ปฏิบัติมันก็ไม่รู้ท่านว่าปัญญาเกิดขึ้นสามสามสถาน สุตามยปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นจากการได้ได้ยินได้ฟังจินตามยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากการพิจารณาไตร่ตรองของคนทั่วๆไป ธรรมดา ภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากการภาวนาล้วนๆนี้เราไม่เข้าใจเลยเวลาเรียนอยู่ นู่นเวลาออกปฏิบัติถึงขั้นปัญญาที่เป็นภาวนาล้วนๆนั้นมันเป็นขึ้นภายในใจไม่ต้องไปถามใคร นี่แหละที่นี่ภาวนาไปมยปัญญาเป็นปัญญาอัตโนมัติ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ ราคะตัณหาขาดสะบั้นไปจากใจแล้วปัญญานี้จะก้าวเดินเพื่อนามธรรมทั้งสี่คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจนกระทั่งเข้าสู่วิชาปัญญาอัตโนมัตินี้จะก้าวเดินเป็นอัตโนมัติสติปัญญาอัตโนมัติมัติแล้วก็เชื่อมโยงกับมหาสติมหาปัญญากิเลสมีมากน้อยเพียงไรขาดสะบั้นขาดสะบั้นไปด้วยอัตโนมัติของสติปัญญาสังหารมันไปโดยลำดับนั่นแหละเช่นเดียวกันกับเวลากิเลสมีครองอยู่ในหัวใจของเรา มากน้อยนี้กิเลสจะเป็นอัตโนมัติของมันสร้างตั้งแต่ขวากแต่น้ำแต่ฟืนแต่ไฟแต่วัฏจักรประจำจิตใจของสัตว์โลกทั่วไปไม่มีเวลายับยั้งนี่เป็นอัตโนมัติของกิเลสสร้างตัวของมันบนหัวใจของสัตว์ทีนี้เราจะบำเพ็ญทางด้านจิตภาวนาตั้งเริ่มต้นตั้งแต่อบรมบริกรรมภาวนาขึ้นไปก้าวเป็นลำดับดับจนเป็นสมาธิเป็นปัญญาเป็นปัญญาอัตโนมัติแล้วที่นี้ก้าวเข้าสู่มหาปัญญาเชื่อมโยงกันไปนี่แหละตั้งแต่มหาสติมหาปัญญาตั้งแต่สติปัญญาอัตโนมัติขั้น ผ่านกามราคะนี่ไปได้แล้วนี่สติปัญญาเป็นอัตโนมัติโดยตรงอยู่ที่ไหนหมุนตัวเป็นเกลียวตลอดเวลาต้องได้ล้างเอาไว้ ไม่ล้างไม่ได้มันรีบมันด่วนมันพุ่งเลยเห็นโทษเห็นจริงๆของกิเลสตัณหาเห็นหมดเห็นจนกระทั่งถึงว่ารอไม่ได้ การหลับนอนไม่เป็นหลับเป็นตื่นเนี่ยมันไม่ยอมหลับมีแต่เร่งฟัดกันเลยเหมือนนักมวยขึ้นบนเวทีฟัดกันแล้วเข้าวงในกันใครจะไปหาเวลาเวลาอ่อนข้อย่อหย่อนได้ยังไงถูกนอกนี่ระหว่างกิเลสกับธรรมฟัดกันบนหัวใจโดยทางสติปัญญาอัตโนมัตินี่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันหมุนตัวเป็นเกลียวเป็นเกลียวตลอดไปแล้วก็จากนั้นก็เชื่อมโยงเข้าไปหามหาสติมหาปัญญา อ่ามหาสติปัญญานี่กับสติปัญญาอัตโนมัตินี่เชื่อมโยงเข้าไปแล้วที่นี่เรื่องของกิเลสไม่ต้องบอกมันอยู่ที่ไหนคุ้ยเขี่ยขุดค้นตลอดเวลาเวลาเจอกันแล้วก็ฟัดกันฟัดกันเวลาไม่เจอคุ้ยเขี่ยขุดค้นหาด้วยสติปัญญาอัตโนมัติตลอดไปจนกระทั่งถึงเนี่ยถึงอวิชชาปัจจยาสังขาราตัวสำคัญตัวมหาภัยคือตัวใจที่ทรงฤทธานุภานุจิตศักดานุภาพไว้ด้วยความสว่างประจักษ์